คุณผู้ชมคุณผู้ชมเรือเรือ เรือเรือ มึงเห็นไหม ไอเรือ ไอเรือ มึงเห็นกูไหมเรือ อีกสี่นัด เรือมึงไม่เห็นกูจริงเหรอเรือ โอ้อะไรวะ โอ้ยเรือเห็นเรือผู้ก่ออัดคลิปไปนะเนี่ย เรือก็ไม่เห็นผม ผู้ชมครับ ในขณะที่ผมกำลัง ทำสวนอยู่นั้น ก็ได้มีเรือปรากฏตัวออกมา แล้วผมก็เลยอัดคลิปไว้ ไม่ได้ดิไม่ได้คลิปไว้คือรีบอัดคลิปเลย ไอ้กล่องอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกล่องนี้มาจากไหนอ่ะ หรือว่าเรือนั้นมันส่งมาให้ เอ้า อ๋อหรือว่าเรือนั้นมันไม่ได้กลับมันไม่ได้จะพาเรากลับ มันแค่มาและส่งของให้เราแค่นี้เหรอนี่ผมไม่เข้าใจนะ แต่กล่องเมื่อกี้ให้ของเยอะมาก เออ โอ้น้ำแปดขวดโอ้ ดีมากครับผมขอบคุณครับ ผมขี้เกียจไปต้มน้ำไง ไปต้มน้ำมันนานเออ อุ้ยสุดยอดสุดยอดขอบคุณครับเรือ ยิงไปตั้งสี่นัดแล้วยิงไปตั้งสามนัด ให้กล่องมาเดียวเหรอ คิดว่าจะให้เยอะกว่านี้ซะอีกนะอืม เห็นเรือปุ๊บกูอัดคลิปเลยนะเนี่ย ก็นึกว่าถ้าเรายิงปืนแล้วเรือมัน จะมาพาเรากลับอะไรแบบเนี้ย อู้ มีโคโคนัทด้วย โคโคนัทนี่ปลูกได้ไหมอ่ะ เราต้องรอพวกนี้มันสุกเหรอมันได้สุกหรือมันโตไม่ได้สุก อะไรอ่ะ อาหารกระป๋องเหรอ เฮ้ยอาหารกระป๋องว่ะ นี่ปลาทอด โอ้ สุดยอด สุดยอด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ให้อาหารดีๆแบบนี้ให้กับผมมานะ เออ กินแต่อะไรก็ไม่รู้ ได้กินแต่มันฝรั่ง เลี่ยนจะตายอยู่แล้วเบื่ออาหาร นี่ หลังจากที่ผมกำลังได้ทำสวนนะครับผม นี่ก็มีเรือมาทำสวนไปได้แล้วนะครับ ที่ผมหายไปหลายวันนี่เพราะว่าผมนี่ไป ไปซุ่มตัวมานะผม แค่ทำสวนแค่นี้แหละ เออ หายไปตั้งสองสามวันเลย ก็คลิปนี้ก็มาเท่านี้นะครับผม เพราะว่าอยาก คือตกใจเรือไง เออ เรือมาคิดว่าจะได้ออกจากเกาะนี่ เอ้ย ออกจากแพนี่แล้วไง แต่ยังไม่ได้ออก แค่ส่งของมาให้ เออ แค่นี้ก็ดีใจนะ มันน่าดีใจตรงไหนนะ อยากกลับบ้าน มันเหมือนเราไปเข้าค่ายเลยอยู่ตอนนี้ เข้าค่ายกลางทะเลแบบเนี้ย เออ คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สั้นหน่อยก็ขออภัยนะครับผม ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยนะ พอก็คือผมกำลังกินข้าวไง ถ้าผมเข้ามาอยู่ในเกมนี้แป๊บเดียว มันก็มีเรือผมก็เลยอัดเลยเนี่ย ตอนนี้กำลังนั่งอยู่โต๊ะกินข้าวเลยนะ เออ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องผมด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย